สวัสดีครับ คลิปนี้ผมอยู่ที่วัดพระบาทภูพานคำอำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นนะครับ ชมบรรยากาศวัดพระบาทภูพานคำนะครับ ครับ วัดพระบาทภูพานคำตั้งอยู่บริเวณไหล่เขาภูพานคำริมเขื่อนอุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นนะครับ ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานของรอยพระพุทธบาทจำลอง และพระพุทธอุตรมหามงคลอุบลรัตน์หรือหลวงพ่อพระใหญ่องค์สีขาวบนฐานกลีบดอกบัวสีชมพูสูง 14 เมตร สร้างเสร็จเมื่อพ.ศ. 2514 ครับ สำหรับจุดสนใจของผู้ศรัทธาวัดนี้ก็คือบันไดพญานาค 1,049 ขั้น ซึ่งยืนมองจากข้างล่างลาดชันขึ้นไป จะมองเห็นหลวงพ่อพระใหญ่สามารถขึ้นได้สองทางก็คือ ขับรถยนต์ไปถึงวัดและเดินขึ้นบันไดพญานาค ด้านบนสามารถชมวิวได้เกือบ 360 องศาเลยนะครับ ปัจจุบันพุทธศาสนิกชน นิยมมาร่วมทำบุญตักบาตรเทโวบริเวณทางขึ้นบันไดพญานาคในวันออกพรรษาของทุกปีเลยนะครับ บันไดทางขึ้น วัดพระบาทภูพานคำนะครับ ผมก็จะเดินขึ้นนะครับวันนี้ไปชมบรรยากาศพร้อมๆกันนะครับ ที่จริงก็มีทางขึ้นอยู่สองทางนะครับ คือทางรถยนต์เราจะอ้อมไปทางทิศตะวันตกนะครับ วันนี้ก็มีนักท่องเที่ยวของเราเดินมาทางจังหวัดราชบุรีจำนวนหลายท่านนะครับลานจอดรถนะครับ ขึ้นชมนะครับ วัดพระบาทภูพานคำครับผมก็จะเดินบันไดขึ้นไปสู่องค์พระใหญ่นะครับ วัดพระบาทภูพานคำนะครับ ครับเดินขึ้นไปชมบรรยากาศด้านบน องค์พระใหญ่นะครับ เป็นบันไดขึ้น ประมาณ 1,000 กว่าขั้นนะครับทราบข้อมูลจากบุคคลในท้องที่นะครับ ครับตรงนี้ก็เดินขึ้นไปแล้วครับ ครับสวยงามนะครับหนึ่งขั้นบันไดก็จะแบ่งเป็นสองส่วนนะครับนี่ ครับขึ้นได้ถึงประมาณเกือบครึ่งทางแล้วนะครับ ตรงจุดนี้ป้ายบอกว่ารอยเท้าของพระพุทธเจ้านะครับ อีก 60 เมตรนะครับ มีองค์พระปรางไสยาสน์นะครับ ตรงนี้ ผมก็จะเข้าไปชมรอยพระบาทพระพุทธเจ้านะครับ จุดบริเวณนี้ครับ ครับรอยพระบาทนะครับ จากจุดบริเวณชมรอยพระบาทแล้วก็เดินต่อนะครับ อีกประมาณครึ่งหนึ่งของบันไดทางขึ้นนะครับ ครึ่งทาง ครับด้านหลังนะครับถ่ายไกลครับเหลือประมาณ 50 ขั้นนะครับ พระพุทธอุตตรมหามงคลอุบลรัตน์ พระพุทธอุตตรมหามงคลอุบลรัตน์ จังหวัดขอนแก่นนะครับ พระองค์ใหญ่ บริเวณข้างบนของวัดพระพุทธบาทภูพานคำ ออกมาด้านนอกบริเวณใต้ฐานพระพุทธรูป พระองค์ใหญ่ก็ จุดนี้ก็เป็นจุดชมวิวของเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ จุดนี้นะครับ ตรงจุดบริเวณนี้มีต้นไม้บางนิดหนึ่งนะครับ บริเวณเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ จังหวัดขอนแก่นนะครับ ผมถ่ายจากบริเวณวัดพระบาทภูพานคำนะครับ ด้านนี้ก็เป็นลานจอดรถนะครับ ที่ อ้อมขึ้นมาทางด้านทิศ ตะวันตกนะครับ ทางขึ้นบันไดที่ผมขึ้นมาเมื่อสักครู่นะครับ มองดูวิวทิวทัศน์บริเวณ อำเภออุบลรัตน์นะครับ บรรยากาศรอบๆบริเวณ พระองค์ใหญ่บริเวณวัดพระบาทภูพานคำนะครับ พระพุทธอุตรมหามงคลอุบลรัตน์นะครับ กับจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งนะครับ เขื่อนอุบลรัตน์ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติก็ ปั่นจักรยานขึ้นมา ครับสุขทุกที่ดูที่ช่องกันชาแนล วัดพระบาทภูพานคำ อำเภออุบลรัตน์ จังหวัดขอนแก่นนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ